กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอม เลาะทุ่ง15เดินทางไปติดตามตัวเลขกับน้าหนุ่ยอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชม เป็นผู้ที่ฝันแม่นครับ FC น้าหนุ่ยนี่ถือเลขมาตลอดครับท่านผู้ชมเนาะหลังจากบ่ได้ติดตามไปฝาก FC ก็หลายงวดครับเพราะว่าเพิ่นบ่ฝันครับท่านผู้ชมงวดนี้มาแล้วครับ FC มาแล้ว เป็นพระมหากรุณาธิคุณครับ FC เนาะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ครับ ปรากฏตัวให้นาหนุ่ยเห็นครับฝันว่าได้ไปรับเสด็จครับท่านผู้ชมเนาะ นาหนุ่ยไปรับเสด็จรัชกาลที่5ครับ FC ย่อมือยกใส่หัวเลยครับก้มกราบเลยครับท่านผู้ชม แต่ก้มกราบน่ะเห็นตัวเลขครับท่านผู้ชมเนาะ ทะเบียนรถครับ ทะเบียนรถพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ครับ FC มีเลข3ตัวจะๆครับท่านผู้ชมเนาะสิเป็นตัวไหนครับนาหนุ่ยนั่งถ่ายอยู่ข้างเฮือนครับไปรับชมรับฟังกันครับ สวัสดีครับน้าหนุ่ยสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สัวัสดีครับ
บ
น้าหน่วยสวัสดีค่ะ
น้าหนุ่ยสระบุรีครับ FC เนาะ มาติดตามไปฝาก FC ถามหาหลายครับ เว้าสู่ฟังนะครับน้าหนุ่ยเรื่องเล่าวเป็นแนวไหนครับ
ก็มาเมื่อคืนครับผม เมื่อคืนก็เอาดอกไม้ธูปเทียนครับ เอาเหล้ารี แล้วก็มะพร้าวอ่อนพวกนี้ครับ
ครับ
ไปไหว้ร5ครับผม
ร5
ครับผม
ครับ
ไปไหว้ร5ตกตอนคืนมาก็ฝันเลยครับผม
อุ้ยครับ
ครับฝันเลย ฝันเห็น ท่าน ก็ มาหาประชาชนเนี่ยแหละครับ
ครับ
มาหาประชาชนมาเยี่ยมประชาชนเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็ทหารเต็มไปหมดเลยครับ
ครับ
ทหารมากับท่านเต็มไปหมดเลย
ครับ
เราก็อยู่ในนั่นด้วยเนาะเราก็กราบไหว้นะครับ
ครับ ครับ
พนมมือกราบ
ไปรับเสด็จด้วย
ไปรับเสด็จด้วย
อุ้ยสาธุสาธุเนาะ
ครับ ครับ ท่านก็บอกว่าเออนะขอให้ประชาชนอยู่ดีมีแรงอย่างเนี้ยครับ
อืม
ครับก็ฝันไป
ครับ
ทีนี้ก็ไป เรางวดนี้ หวยจะออกเลขอะไรเนาะไปดูทะเบียนรถครับผม
ครับ
ไปดูทะเบียนรถของท่านร5นะครับ
โอ้ครับผม
ท่านร5ก็ได้เลขมาครับผม
มีเลขอยู่ตรงนั้น
ครับมีเลขอยู่ในทะเบียนรถเลยครับ
โอ้ครับ
ก็ เลขมันก็ไอ้สามตัวก็250ครับผม
250
ครับผม
อืม
ได้250มา
ได้เลข3ตัวเลย
เลขสามตัวครับผม
เห็นจะๆเลย
เห็นจะๆเลยครับสามตัวทะเบียนรถ
แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5เนี่ยได้บอกไหม
ก็ไม่ได้บอกครับผม
ไม่ได้บอกเนาะ
ครับผมไม่ได้บอก
อืม
เราก็ อยากไปเห็นทะเบียนรถเฉยๆครับผม
โอ้ดูทะเบียนรถเอา
ครับผม
ถือว่าเป็นเรื่องดีครับน้าหนุ่ยเนาะฝันแบบนี้ FC
ครับ
เพิ่นได้กินเพิ่นได้เสวยเนาะเพิ่นได้เสวยน้ำมะพร้าวเนาะ
ครับผม
แล้วก็พวก บาลันดีเล่าลีเนาะครับเนาะเพิ่นมักเด้ครับ
ครับผม ครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5นี่คันถ้าถวายเพิ่นนี่เฮ็ดถูกต้อง แล้วก็ดอกไม้อิหยังก็ครับ
ดอกไม้ดอกกุหลาบครับผมดอกกุหลาบสีแดง
ดอกกุหลาบเด้เนาะ เพิ่นมักดอกกุหลาบสีแดงครับ
ครับผม
คันถ้าเฮ็ดแนวนี้ร่ำรวยครับ FC ร่ำรวยเงินทองแล้วก็มีโชคมีลาภนำตัวเลข3ตัวนี่เห็นสีหยังครับน้าหน่อยทะเบียนรถ
ก็เห็นเป็นป้ายทะเบียนสีดำเลยครับผม
โอ้เป็นเลขสีดำทะเบียนรถเฮาธรรมดานี่เนาะครับ
ครับผม
250ที่บ่ครับ
ครับ250ครับ
ครับนี่ล่ะบ่จำเป็นต้องสีแดงสีดำครับ FC คันถ้าเพิ่นจะมาให้โชค ก็ต้องถูกเนาะครับน้าหน่อยเนาะ
ครับ
รางวัลที่1ครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ
ครับ
งวดวันที่16ครับ FC วันที่16มีนาคมพศ2567นี่ครับขอให้มีโชคใหญ่ครับน้าหน่อยครับ จังได๋ครับผีเมตานีมาหาบ่ครับ
ก็ยังไม่มาเลยครับกะว่าใกล้ๆสิ้นหวยช่วงวันหวยออกนะครับจะไม่หายสักทีครับ
อืม จะมาหาอีกเนาะ
ครับผม
ครับ นี่แหละครับ
ไปหา
FC
ครับ
เป็นผู้ที่มีเส้นแต่ก่อนผีผู้เฒ่าเนาะให้เลขถูกเนาะ
ครับผมผีเฒ่า
ไม่ฝันเกี่ยวเลย
ก็ช่วงนี้ยังไม่ได้ฝันเลยครับ
โอ้ไม่ได้ฝันเลยอะครับไม่เป็นไรครับ
ครับไม่ได้ฝัน ครับ
เอาเลขของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5เนาะครับ FC ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับ250ครับ FC ขอบคุณครับน้าหน่อยขอบคุณครับสวัสดีคร
ครับผมให้ร่ำ
ขอบคุณ
ับ
ให้รวยนะครับ
ค่ะน้าหน่วยขอบคุณ
ครับ
ผม
ค่ะ
ผมเนาะเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงนี่สิขึ้นตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับ FC เป็นตัวเลข ตัดเลนครับเลข3โต250 250ครับ FC งวดวันที่16มีนาคมพศ2567นี่ครับ25ก็ได้ครับ FC 2552แล้วก็5005เนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกับศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่อย่าเพิ่งไปใส่ครับ FC มื้อนี้บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ